น้ graduate, two, ําสวัสดีបងប្អូនថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាទៀតណាតាមរយៈមេរៀនទី2ណាบทที่2ចំណងជើងគឺដាក់ថាគ្លេតលាប់របស់ແມ່និងប័ណ្ណសំងាត់របស់ម៉ែអេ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 អានេះកកកែកើកើតអីយ៉ាងទៅណាសំលេងមွាន់តូចវារងាវណាសៀងចៅតងទីຫຼានบ้านសំលេងចៅតងនៅឯទីធ្លាផ្ទះចៅតងនេះឈ្មោះមွាន់ណាកងខោខាន់ទុកឆាវចំកៅក៏រងាវរាល់ព្រឹកคําផ្លជាលោកចាក់ទីนอนយ៉ាងសົດឈឺន កំព្លុយនឹងក្រោកពីដំណេកយ៉ាងស្រស់ស្រាយម៉ែຝឹកឲ្យថើទឹមតែស្អៅម៉ែបង្វឹកឬក៏បងរៀនឲ្យនាងភ្នាក់ពីព្រលឹមដោយមានងូតងិននិងងងីដោយមិនមัวមៅនឹងនៅងោកមួយម៉ែចះឲ្យថើណនដេកតិហួខំម៉ែនឹងឲ្យនាងចូលគេងពីក្បាលព្រលប់លេទើនតែស្អៅហើយភ្នាក់ពីព្រលឹមព្រោះដູ້ធម្មជាតិដ៏ស្ວຍស្រស់ងត់งามតាមបីមឺឬក៏គួយគុនធម្មជាតិដែលល្អស្រស់បំព្រង และารัากาศที่สดชื่นหนึ่งตัวตัวยกจอร์กาดอสร,สราสไส้คำพลอยชอบดูดวงอาทิตย์คำพลอยโจจดมือดวงเปรอาเตสีแดงกลมโตปอเครหอมูลทมลอยโยบนข้อฝาอันได้เนลเลอเมิกที่ยังบืดสลัวได้เนื้นององเงส่งส,งสง่งหรือกันในพื้เหมือนตอนใช้าและฟังเสียงนกการ้องขณะโผผิน ហើយស្ដាប់សំឡេងសត្វក្អែកយំនៅក្នុងខណៈពេលហិច្ហើរអอกจากរੂរັງចេញពីទ្រនំឬចេញពីសំបុកនៅ याम ឆៅទ ्रू នៅពេលព្រឹកប្រហៀមវិធីការរបស់แม่ทําให้เธอรักធម្មជាតិវិធីសាស្ត្ររបស់ម៉ែធ្វើឲ្យនាងស្រឡាញ់ធម្មជាតិនិងទើបតេឆៅហើយភ្នាក់ពីប្រលឹមจนเป็นนิสัยតតែคลายទៅជាนิสัยហើយทําให้เธอទៅរៀនได้តែឆៅทุกวัน หายแทนเตียงเธอ้อเนียงเตอสลารีเนียนบานปีเปรมรอนรอดไงเช้าวันนี้เป็นวันเสาร์ปรากฏารนี้คือยังไงเสาวคำพลอยเนียินเสียงเจ้าโตงขันปลุกเธอคำพลอยบานลือสำเร็จเจ้าโตงโรงเงี้ยดาเนียงเหมือนทุกวันโดยรอดไงคำพลอยกระวีกระวาดหลกขึ้นคำพลอยปัญญาปัญญากราบล้างและเก็บที่นอนหายเรียบจำตุกดะก่อนไลเด็กเธอใช้แส่ปัดที่นอนเนียงปาอบบอกบอกก่อนไลเด็ก เด้งผ้าปูที่นอนให้ตึงเตียงกระนาดกลาวดําเนยอ่อยตัง้งและเนบฉายผ้าไว้ใต้ที่นอนหายยดหรือก็โซ่เชียกระนาดตุกในกล้าวดําเนยจัดหมอนและผ้า,ผาห่มวางไว้เรียบจําขนอยหอยบอดพวยตกดะแล้วใช้ผ้าคลุมที่นอนหอยปลากระนาดกรอบปิลเอกัอนลาเดชให้เรียบร้อยเอาเรียบร้อยหลังจากนั้นบ่อนตอะปินูมาคํำพลอยไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วํำพลอยตะง,งูตะกแตงครวนวหย้ย จังไปหาแม่ไหนครูเติบตลอกไม้ในขนมแต่ใบเศร้านี้เปลือกงไงนี่หรือเปเปลือกนี่แม่ทำอะไรกินขาไมทั่ไวไปยำเตจ๋าคำพลอยถามแม่คำพลอยสัวไม่แม่หันหน้ายิ้มแล้วตอบว่าไม่เงี่ยมาเอาเงยยมหอยตอบท่าแม่ทำข้าวตรมไกล้จ๋าหมยถือบ,บ่ๆใส่หมอนนะจ่าคำพลอยสอบเกณฑนไม่ใช่ลูกคำพลอยโจโจยำแมนแมนก่อนสอบค่าโจโจจ่า แม่ช่างร้ใจจริงๆหมายประกาศดังจัดโกนเหมอนแตน้นระดีโอคัมพลอยช่วยแม่จัดบัดเตียเดยคัมพลอยช่วยไม้เรียบจอมโต๊นะ,ะตนัขาตกหน้าจา๋าคัมพลอยพูดและเดินไปเช็ดโต๊ะอาหารให้สะอาดคัมพลอยในเย่หอยดาวเตวจูดตกอาหารอ่อยสะอาดขอบใจมากจ๋าออกกลฉลาหน้นาจา๋าแม่าหันมาตอบไม้งี้หรือก็บายเหมาตอบแล้วบอกให้คัมพลอยไปตามพ่อมาก,กินข้าว ហើយប្រាប់ឲ្យកំ ploy ទៅតាមពុកមកញ៉ាំបាយកំ ploy ຮັບខ្ញុំហើយកំ ploy តទួលពីហើយដើរទៅខាងក្រោយบ้านដើរទៅក្រៅផ្ទះឃើញพ่อកំពុងឆៃបัวរត់น้ําເຄີນປຸກກំປົງតែປາຫຼັງກະບົາສ ്രാউজ ទឹករត់น้ําต้นໄມ້ណៃກະຖາງສ ്രാউজ ទឹកດາມຊື່នៅក្នុងផើងຊຶ່ງວາງរຽງໄວ້ຢູ່ໄດ້ដាក់ໃນດໍາລຽບគ្នាជីហូវຫາຍพ่อຄາປຸກຈາກຸຫຼາບອອກດອກเยอะແຢ່ຊິຂໍຄາ กาวกวาาราบเจนกาทรานเมนเทนแต่มาลองห้าจ๋าน่าชื่นใจนะขากูอ่อยสบายจะคลังเมนเตนนะจ๋าคำพลอยพูดพลางผมดูดอกกุหลาบสีตั้งตั้งคำพลอยนี่ใหญบรรดาเอาเงินเมกากาลาบปอบเซมเซ็งที่ชูชอบบางสปรังได้บอกตรงอดิตรห้อ,หอ,หองเห็นใหม่และลูกเคยเตะโกนที่เป็นเช่นนี้บานจีเวเทเดินโดยไช่ก็เพาะคำพลอยก็ปลูกตายคำพลอยช่วยพ่อรดน้ำช่วยปกสลักเตก เมื่อกลับจากโรงเรียนเปตลับเมาออปีศาลาเดยนเวงมันถึงได้เติบเบียบานออกดอกยังนี้ง่ายละเจนกาเดือน่หนูไอพ่อกล่าวอย่างผมใจปกโป,กปกอย่างอารมณ์เพริชหรืออย่างสบายจัดคาพลอยก็ดีใจค่ะคําพลอยก็สบายจัจ้าที่เห็นต้นไม้ที่เราเฝ้าเอาใจใส่ดูแลได้เคยตามเชื่อเด้ยืยงจำโยกจัดตกด่าเมือไทยออกดอกยังนี้เจนกาอย่างเดือนช่ เลยภูมิใจที่มีส่วนช่วยพอ่อกระแม่ทํางานขาหอยลงเพิพ่มจะได้มี้ยจำนายช่วยปลุกนังม้เทืกอการเงียจ,จ้าคำปล่อยตอบคำปล่อยตอบพ่อเหี่ยวเขาแล้วสิปกเคลียร์ไให้นะเราไปกินข่าวเช่ากันเถอะนะยืนนอนขณีตะยาไปเปลืกอ,อกต่างขณตะนะพ่อพูดเลยวางบัวลดน้ําปกในเย่หอยดัลางกระเป๋าใส่ตึกไว้บนชั้นว่างคล้องแล้วดะกเนือ้อถือตุกระบ,บ่อยเปิดก๊อกน้ําล่างมือบากระบป๋าตรงไเน ียดพ่อขาปุกจ๋าวันนี้แม่ทำข้าวต้มไก่ไงานี้หมยถือบาบามอนแม่ให้มาบอกพ่อไม่กินข้าวไมยเอาอหมปปอปรบปุกเติร์ปิซาบายแต่พระเอิญแต่ใจดอนคำพลอยเห็นกุหลาบคำพลอยคืนกากราบาาบ,บ้านงามมากอริณสะอาดนะก็เลยเลือล่อมบอกพ่อขาให้ก็พลิกปรบปุกแต่มาดองแต่จ๋าคำพลอยพูดคำพลอยนี่เยพ่อยิม้มปุ๊กหน่อนยยิม และเดินอบไน่คัมพลอยเข้าไปในครัวหอยดาเอาสมาไปีกลอยคัมพลอยโจดึกนองปฏิาบายแม่ทำข้าวต้มไก่อร่อยจังขามายถวรบอบใอส่หมอนชงงานเหมอนเต้นจ๋าคัมพลอยกล่าวขณะที่คัมพลอยปอนูนขณะเปรไดล์รับประทานอาหารตัวตัวเตียนอาหารไม่ใช่จะทำข้าวต้มไก่อร่อยเท่านั้นนะจ๋ามันตรมแต่เทบอบบบใส่มอนชงงานแต่ปนองเตจา้าแม่ของลูกไมาได้บอกโกยังทำอาหารอร่อยถูกย่าง ใครก็ชมว่าเนี่ยหน้าเนี่ยหน้าก็สาธาแม่มีเสนหลายจะวักไม้เมียนสนาได้เฟิร์มหบชงันเบาตามเปี้ยทศนาจงเวจนะพ่อพูดอย่างเชื่อนสมพลางปกนิยายด้เก่าสะสาดบรนดาหันไปมองแม่และหัวเราะเบาๆเงี่ยตะเมินไม้หอยสอยแต่เต้ยอย่างอารมณ์ดีดด้อารมณ์ละอ้อหรือดด้สมายเจจะวักคืออะไรเรื่อค่าพ่อจะวักนั้นคือจีเอาไว้ตะปกคัมพลอยถามอย่างสงสัยคัมพลอยซัวอย่างสงสัย จักคือเครื่องใส่จะพวกทับพีจะักคือชีอุปกรณ์ปราบประจะปุกแหวนทำด้วยกะลาทือดาวตรลาโดงมีดามเป็นไม้เมียนดองจีเชือคนสมัยก้อนใช้จะักตักแกงมนย์สมัยมนตปราเแวนดูดสมรอเสนปหลายจักแสายจงแหวนริโกษณาได้เทิรมโฮปก็ไม่ถึงเกาะสำหรับตะเลือหรือเกาะเมียนใน่าผู้นั้นทําอาหารได้อร่อยเน่ยนดเฟอร์อาหาบานชงันผลไงไงก็คือบานเยี่ยงเยียวยตะกือ ผู้นั้นมีฝีมือทำอาหารอร่อยง่ายจ้าลูกเนี่ยนู่มีนสนาดได้ฟื้นหกช่าง,ง่ายนู่ไอจ้าโกนพออธิบายแล้วผู้ต้อไปว่าบกอธิบายห้ายในเยยต่อตเตียดท่าพรุ่งนี้เราไปบ้านขุนยายสอ้นี้ยืมตะลิบเจ้าบากหลงเยยคัมพลอยก็ขอขุนยายดูจะบักสิลูกคัมพลอยก็ไอส่งหลงเยเมือเวจบ้านนะโกนจะบกักนั่งแต่ถะเวจนะคนใช้ยยมีจะบักซราสมไว้ไลอันเยเมียนเวจส่งสมตกฌานเวจอันนี้แหละขนาดนี้น,นนะ พราะแต่ก่อนพุอพีดามคุณยายชอบทำกับข้าวลูกเย้ยจนจะดเฟือมาโกแม่ของคำพลอยค่อยเป็นมาแต่ว่าวคำพลอยจำเถื่อจีลูกมือของคุณยายโกนกับัดนะโกนกับมัดหรือโกนชายแต่บ่ลูกเย่แม่ก็เลยทำกับข้าวแม่ก็เถือมาโกแกงไปด้วยไงนะปูกายได้นั่งนาพอกล้าวพร้อมกับปกปูปลอมชิมวยนึ่งมองแม่ด้วยความผงใจดสำลังเมื่มาได้ได้รุมเพิบจัด ขอบคุณจ้าที่ชมออกคนเจ้าแดดสดใสแม่พูดด้วยไม่น่ายิ้มแย้มยม,ยม,มานี่เย้ดอยตึกมุกย่นๆมเลยเราให้คําพลอยฝังว่าฮอยนี่เย้เอาคพัพลอยสดับท่าตอนที่แม่เป็นเด็กการมาเนิบอีกเมงแม่ว่าบ้านของขุนยายตุบใบจีพฏทหารบาลุกีจะมีคนช่วยทำงานบ้านหลายคนนางเมียมนุษย์ช่วยเธอร์กังหนปฏิหารเนี่ยก็ดอยแต่คนยายก็ฝึกให้ลูก,ลก ហើយលោកយីក៏បំព្វ័កឬក៏បង្ហាត់ឲ្យកូនកូនជួយງານទាំងទាំងជួយការងារផ្សេងផ្សេងនៅบ้านព្រោះจะได้ឲ្យលោកលูกនៅក្នុងផ្ទះដើម្បីនឹងបានឲ្យកូនកូនធ្វើງານពេញចេះធ្វើការហើយจะได้មិនលំបាកเมื่อมีເຢົ້າมีເលือนហើយនឹងបានមិនលំបាកពេលមានគ្រួសារបាទនេះតែមានប្រដៃប្រពន្ធណាແມ່ធ្វើข้าวៗได้ก็เพราะหมายធ្វើមហោบ้านก็ព្រោះតែແມ່គាត់ឲ្យเป็นลูกมือຊ່ວຍແມ່จําធ្វើជាកូនក្មេងឬកូនចៅបាទនេះអ្នកជំនួយការណាជួយ งานตั้งตั้งในครัวการเยบเส้นเนี่ยต้องเปรียบบายแม้จึงรูปวิธีทำอาหารจากคุณยายหมายตืบใช้ระเบียบฟื้นอาหารปีหลงเยี่ยโดยพยายามสังเกตและจดจำไดยจีเยี่ยมสังเกตหนึ่งจองจำเช่นโดยจีเวลาตำน้ำพริกแกงในเปลือกเครื่องสำลาะสมัยก้อนต้้งตำด้วยสมัยมุนตะบกได้ครกเห็นหรือครกดินตบาทมอหรือปบาไดไม่ได้ใช้เครื่องบดไฟฟ้ามันบานปลาเครื่องบกอคิสนี อย่างที่หลายคนนิยมใช้กันทุกวันนี้โดยได้มนุษลังเครื่องกินิยมน้อมเครืปลาสับไก่นีลายครรยาจะสอนเกล็ดหลักว่าโลกเย่้นังบองเรียนระบายสมนักธาการตำน้ำเพล็กกาบอกตะเกืองหรือกาบกเกลืองสำลอควรใส่เครื่องแกงอะไรก้อนใส่อะไรลางกลัวแต่ดะเกลืองสำลอเอาว้มุนดะเอาไว้กรไม่ใช่ใส่เครื่องแกงถูกอย่งมันแม่ดะเกลืองสำลอกลุบยางไปพร้อมๆกันแต่ป้อมๆเต้ เคล็ดลับในการตําน้ำพริกนี้และใบสมสัมภนระนองกาบกเครื่องสำรอนี้แม่จะเปิดเผยได้ไหมขามาหนึ่งสับสายบานทิจ้าขะพลอยถามอย่างสนใจขะพลอยสัวยอย่างจับอารมณ์บานเอซัวเดาจับอารมณ์นะน้ำเสียงแสดงความกระตือรือร้นสำเร็จบางแหยย่งยงปีกาจองแจจองดังเดี๋ยวบรรทต้เตียดเราค่อยมาคุยกันต่อดีกว่าจำยึงเมาดิใจคิดบรรทัดหล่อเยียงแม้ว่าตอนนี้ไม่ถาเปนนี่ ทุกคนก็กินอิ่มแล้วกลุ่มเเนีีก็ตะตัวเตี้ยนเยก่อยำจะแอดายคำพลอยช่วยแม่เก็บชามคำพลอยช่วยมายประโมจานไปหลังก้อนดีกว่านะตะเรียงสันหล่อเชียงนะแล้วแม่จะเล่าให้ฟังหอยมาหนึ่งนิ้ยอสดับแม่เสนอความเห็นไม้บัญเจนมาเตะโยบอลพร้อมกับหลุกขึ้นเก็บชามพร้อมเตียงกราวลางประโมจานม,มาสอนกันไหวเมาโกตุลเเึกเหนือตก จากนั้นคําพลอยก็ช่วยแม่ล้างชามมันต่อไปนูเมาคําพลอยก็ช่วยไมล์เลียงจานพอช่วยเช็ดโตปุกช่วยจูดตกเมือ่อเสร็จแล้วเปยรวรยหอยพอแม่ลูกปกไม้์โกนก็กลับมานังคุยกันต่อก็ตลอบเมาอุเจะเนี่ยมันต่อเอาล่ะเอเอทีนี้มาดองนี้หรือก็เปยน,นี่แม่จะบอกเคล็ดลับการทำน้ำเพลแกงให้ไม้นังปรับระบสมรด์ใสดอมปีกาบอกเครื่องสำหรัอ้อาย อันนี้ปราบไอโกนดังนนะแต่ก่อนที่แม่จะบอกตายมนเพืได้ไหมหนึ่งปราบแม่อยากให้คําพลอยหลองคิดตามไปด้วยหมยจองเอาอคําพลอยสารบองกิดตามเตได้แม่กล่าวขณะที่เดินไปหยิบขาไม้ปูนในขณะเปิดดา,ดาตะยกรุมเด้งตะไครสัะเครยหัวหอมเต็มบารังเล็กระเทียมจากตะคราหนึ่งเต็มซอปีกันรอเทมืนลังตูมาให้คําพลอยดูนเลิศขนงตูมากไอยคําพลอยเมล ពេលធ្វើគ្រឿងកැងផេតនៅពេលដែលយើងធ្វើគ្រឿងសម្លហលហលគឺរាល់តាមព្រឹកល្អិតហើយពេលយើងបកម្ទេសល្អិតហើយរាល់ចាំតាមខាថាខៃក้อนសៃហំយើងនឹងត្រូវបករំដេងបកសក្ត្រៃមុននឹងដាក់ខ្ទឹមបារាំងក្រធៀងខ្ទឹមសំខំ ploy នោះមានថាព្រោះអะไรខំ ploy ដល់ទេថាប្រុសអ வை ແມះតាមផ្លាំងនាងខាងខាងខំ ploy មកสู่บรรดาអង្គរនៅជំហៀងខំ ploy បាទអង្គរក្បែរក្បែរណាណា คำพลอยรับคาคำพลอยตัวตัว,ตวรบเดนตะไคร้หัวหอมสลักครคลีเต็มบารังเล็กกระเทียมมาพิจารณาหนึ่งเติมซอสม,มากพิจารณาอยู่ครู่หนึ่งมวยสัมุูพอข้าแม่หนังดูและหยิมย,ย่างเอ็นดูปุกนงางไมอองกุยเมลห่าวหยิมยิมดาวเสกใดอันนั้นโอ้คำพลอยทราบแล้วคำพลอยดังฮายแล้วก็เห็นว่าตั้งตอบถูกแน่ๆขาฮา,ายก็เกิดทาเตาแต่ชลาวเตาย,ยังเปิดประกอบนะจ๊ะ คำพลอยตอบด้วยน้ำเสียงแสดงความมั่นใจคำพลอยឆ្លើយตอบได้อย่างสมเลิศได้บัญชาการปีการเชื้อเจียกក្នុងจัดพลางมองหน้าพ่อกับแม่บรรดาส่ำឡឹងมุกปุกนึงแม่บรรดาខ่ากับតែใครរំเดងជាមួយស្លឹកក្រេมันแข็งไม่ค่อยมีน้ำวีเรื่องมันส әү เหมือนตึกจึงต้องทำให้ละเอียดก่อนเติบត្រូវบอกเอาเวลาอัดจิមុនซั่นสวนหอมແລະกระทียมจำหน่ายไอ้เติมบรรังนึงเติมซอถ้าทำก่อนจะมีน้ำ บาส้นจะยืดบกมลหนังเมียนตะออกมาแฉะแฉะเจนเมาสามปะเปยปะปัยและอาจจะกระเด็นเข้าตาหอยอาจหน่งเิียดจบแนกเพราะฉะนั้นดลชนหายหรือกพูดดลชนหายหากตามตามลำดับบาส้นจะบอกตามลำดับก็จะหมายแฉะก็หนังมันสามปะปัยคำพลอยสรุปอย่างนี้ถูกต้องไหมขาคำพลอยสรุปอย่างโดนนยชนแนตรมตรที่จา๋าคำพลอยพูดคำพลอยนี่ยี และตั้งท่ารอคอยคําตอบหอยเถื่อคาริการองจ,ำจำําจํเหลาแก่งมากลูกปูกายนาโกนพ่อกับแม่พูดพร้อมกันปุกนางมานี่ย่ยรองพนีนี่คำพลอยช่างสังเกตดีนะคำพลอยเปฏนจีสังเกตบานละออกครั้งนะน,นะพอกล่าวเสริมปุกปูบนบรรทมที่จริงตามกาเปิดก็ไม่ใช่เคล็ดลับอะไรรอกก็มันแมนจีระบายสมรรถอใบอตีเพียงแต่ว่ากร่อนแต่ทาเมื่อเราจะทำอะไรเปยยืงจังเถื่อไว้ ถ้าเราหัดสังเกตบ่าวยื่งหัดสังเกตมันก็จะช่วยให้งานของเราระบรื่นวีรกรน,นังช่วยอ่อยกลางในระบเยืงดั่นาคาดาวรุ่นลุ่นนะระบรื่นรุนร่นแม่กล้าวสรุปไม้ปูดเปียสรบคนสมัยก้อนเขาฉลาดขีดมนุษย์สมัยดามกิจฉลาดกนูก,กาเกิดและมีแฮนน็ผลดีนะกหาหอยเมียนหัดพอลอ้อนะจ๋าแมมจะไม่มีเครื่องถุนแรงตัวใบเชียม,มันเมียนเครื่องจนวกหดได้จิงมาใช้ย่างสมัยนี้ มาอปปราบละ,ะโดยสมัยนี้ก็ได้ค้าปลอยว่าค้าปลอยท่าตำมน้าพรกกาบกเครื่องสำลอกหรือบอกตะเครื่องก็ได้ออกแรงกบานบัญจีกำลังเป็นการออกกำลังกายย่างหนึ่งนะคะพ่อเจียกาหัดปรานมาอย่างไหนนะจกก๊ะปุ๊บค้าปลอยพูดพร้อมกับค้าพลอยในใจพร้อมจะมวยแกว้แขนไปมาครวิดไดเตมิมเมาใช่จ้าแม่ท่าจ๊ถึงแม่คนสมัยก้อนไม่มีเครื่องถุนแรงตัวใบเจียบนุษสมัยมนมันมีนเครื่องจำนวนใดเจิง แต่เขาก็พยายามคิดหากลวิธีต่างๆมาใส่แต่เกกอก็เจียมเกิดราก,กลวิธีเซนเซนเมาปราปราเมื่อวานนี้แม่ทำเกลีวข้าวมาเสร็จไหมนี่ม่เถือมาโฮมคำพลอยเห็นใหม่ว่าคำพลอยเคยเติดะแม่ก็ประหยัดแรงงานม่ก็สมใจกำลังผลงคนและประหยัดเวลาได้ดีหนึ่งส,ำสำันซนสมใจเปรียบเรียบานอย่างละอ่อพ่อพูดแล้วหันไือหยิมกับแม่โตก๊กในยายฮายเงี้ยเตายิมดะไม่